เด็กเนี่ยกล้ามเนื้อมือไม่แข็งแรงเขียนไปก็สะบัดมือบ่อย
เขาขาดช่วงนั้นไปไม่ได้ถูกกระตุ้น ก็ทำให้เขาเนี่ยเกิดความถดถอยด้านประสิทธิภาพการเรียน
เราดูแลในการพัฒนาคุณภาพชั้นเรียนโดยใช้องค์ความรู้ของมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์เพื่อพัฒนาชั้นเรียน สวัสดีค่ะท่านผู้ชมที่รับชม ในไลฟ์นะคะแล้วก็สวัสดีน้องๆนักเรียนแล้วก็ผู้ชมที่อยู่ onsite ตรงนี้ทุกท่านนะคะ สำหรับพันธกิจของสำนักพัฒนาทรัพยากรมนุษย์และพันธกิจสังคมหรือสมส.ที่รู้จักกันดีนะคะเป็นภารกิจที่มีความครอบคลุมทางด้านการพัฒนาการศึกษาส่วนหนึ่งนะคะก็ต้องขอให้ข้อมูลว่า เราดูแลในการพัฒนาคุณภาพชั้นเรียนโดยใช้องค์ความรู้ของมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์เพื่อพัฒนาชั้นเรียนหนึ่งในนั้นก็คือการพัฒนาการจัดการเรียนการสอนแล้วก็ดูแลทั้งระบบ ในเรื่อง การพัฒนาร่างกายของเด็กด้วยเพื่อให้เตรียมความพร้อมสำหรับการเรียนรู้ซึ่งตรงนี้เป็นประเด็นที่น่าสนใจที่เกิดจากองค์ความรู้พอสมควรวันนี้นะคะสำหรับน้องๆนะคะอาจจะบอกว่าเอ๊ะเกี่ยวข้องอะไรกับเราวันนี้เรามีเครื่องไม้เครื่องมือที่น่าสนใจทีเดียวสำหรับการวัดสมรรถนะฐานกายของเรานะคะว่าเรามีความแข็งแรงมากน้อยขนาดไหนซึ่งเป็นหนึ่งในเครื่องไม้เครื่องมือที่สำคัญที่จะวัดว่าเด็กพร้อมสำหรับการเรียนรู้หรือไม่ซึ่งตรงนี้เนี่ยจะต้องขอนำเข้าไปสู่ในส่วนของ ทีมโค้ชนะคะทีมเจ้าหน้าที่ที่ดูแลอยู่นะคะในส่วนหนึ่งก็คือความพร้อมของ สมาธินะคะ อีกส่วนหนึ่งก็คือความพร้อมของร่างกายซึ่งตรงนี้จะนำเสนอให้ทราบนะคะว่ามีรายละเอียดยังไงบ้างขอเชิญ คุณหมวยแล้วก็คุณฮะนะคะเพื่อที่จะเล่าถึงตรงนี้ค่ะ
เดี๋ยวเติมให้แล้วกันนะคะ คือเมื่อเช้า ไปสแกน QR code ที่บูธนะคะ เจออยู่สองคำนะคะ คือเครื่องวัดคลื่นสมองที่อยู่ที่บูธนะคะ จะบอกได้ว่าเรากำลังมีสมาธิหรือเรากำลังฟุ้งซ่านนะคะ ถ้าใครสนใจก็ลองใช้เครื่องมือให้เป็นประโยชน์ได้นะคะ ส่วนในช่วงนี้นะคะ อยากให้น้องฮะหรือน้องหวยจะสลับกันยังไงก็แล้วแต่นะคะ อยากให้เล่าประสบการณ์ในการทำงานกับโรงเรียนนะคะ กับเด็กในเรื่องของฐานกายและการวัดคลื่นสมองนะคะ เชิญค่ะ
ค่ะก็ประสบการณ์ทำงานนะคะในเรื่องของฐานกายที่เคยไปลงโรงเรียนนะคะก็จะเป็น ไปพบน้องๆนะคะในระดับชั้นป.2 นะคะที่โรงเรียนในโครงการที่เข้าร่วมโครงการกับเรานะคะก่อนที่เราจะไป จุดเริ่มต้นนะคะก่อนที่เราจะมา ทำกิจกรรมตรงนี้นะคะก็คือว่า ช่วงโควิดค่ะ ช่วงนั้นก็น้องๆเนี่ย เขาเรียนออนไลน์อยู่ที่บ้านนะคะ แล้วก็ไม่ได้มีโอกาสที่จะได้มาวิ่งเล่นหรือว่าอะไรกับเพื่อนๆนะคะ ก็ทำให้พัฒนาการตรงนี้ทางด้านร่างกายเนี่ยถดถอยไปนะคะ แล้วก็ทางโค้ชเนี่ยก็เล็งเห็นถึงความสำคัญว่าเด็กเนี่ยกล้ามเนื้อมือไม่แข็งแรงเขียนไปก็สะบัดมือบ่อยนะคะ ก็ทำให้ เมื่อยแล้วก็ไม่อยากที่จะเขียนหนังสือนะคะ ก็เลยเป็นจุดเริ่มต้นที่เรา นำเครื่องมือนะคะไป ช่วยในการตรวจสอบว่าน้องๆเนี่ยมีปัญหาตรงนี้จริงไหมนะคะ ก็เลยใช้เครื่องวัดกล้ามเนื้อมือเนี่ยค่ะไปตรวจสอบแล้วก็เก็บค่าสถิติมานะคะ ก็ทำให้ได้รู้ว่า กล้ามเนื้อมือเนี่ยไม่แข็งแรงแล้วก็ไม่เหมาะสมตามช่วงอายุค่ะ
เดี๋ยวให้น้องคะเติมว่าการที่เด็กกล้ามเนื้อมือไม่แข็งแรงพอเนี่ยส่งผลต่อการเรียนรู้อย่างไร แล้วก็งานของมอ.ที่เข้าไปช่วยเนี่ยช่วยอย่างไรบ้างเชิญค่ะ
ค่ะก็จากที่หมวยพูดนะคะว่าน้องๆป.2 เนี่ยเขา ต้องหยุดเรียนในตอนนั้นซึ่งเขาอยู่อนุบาล2ในช่วงอนุบาล2เนี่ยก็เป็นช่วงวัยที่เหมือนเป็นช่วงวัยสุดท้ายที่เขาจะได้รับพัฒนาการฐานกายแล้วก็ประสาทสัมผัสการรับรู้ทั้ง7ของเขาที่ดีที่สุดเขาขาดช่วงนั้นไปไม่ได้ถูกกระตุ้นก็ทำให้เขาเนี่ยเกิดความถดถอยด้านประสิทธิภาพการเรียนนะคะเขาก็เลย ส่งผลต่อพฤติกรรมการเรียนรู้ในชั้นเรียนเขาจะเรียนไม่เข้าใจจะนั่งเรียนไม่ค่อยมีสมาธิเรียนแป๊บหนึ่งก็จะลุกขึ้นเดินไปมาในห้องก็จะทำให้เขาเนี่ย มีการเรียนรู้ที่ถดถอยแล้วก็พอโค้ชของเราเนี่ยเห็นปัญหาตรงนี้ในชั้นเรียนเนี่ยก็เลยได้พูดคุยกับคุณครูคุณครูก็ให้ข้อมูลเพิ่มเติมอีกว่านอกจากที่ในชั้นเรียนที่เขาเนี่ยอยู่ไม่นิ่งไม่มีสมาธิแล้วเนี่ยแต่ในส่วนของการโต้ตอบในชั้นเรียนของเขาเนี่ยก็ไม่มีการโต้ตอบไม่ค่อยมั่นใจในเรื่องของการสื่อสารไม่ค่อยมั่นใจในตัวเองค่ะโค้ชของเราก็เริ่มเห็นปัญหามากขึ้นก็เลยอยากเหมือนแก้ปัญหาให้ตรงจุดเพื่อเขาเนี่ยจะได้มีประสิทธิภาพการเรียนรู้เนี่ยที่เต็มที่ให้แบบว่าอยู่ในระดับช่วงวัยที่เหมาะสมในพัฒนาการของเขาค่ะเราก็เลย ได้มีกิจกรรมวัดแรงบีบมือแล้วก็แก้ปัญหาด้วยการให้คุณครูเนี่ยจัดกิจกรรมฐานกายที่โรงเรียนค่ะเพื่อให้น้องๆเนี่ยมีฐานกายที่แข็งแรงพร้อมที่จะเรียนรู้ ได้อย่างเต็มที่ค่ะ
พี่เห็นในบูธมีเรื่องของการจับดินสอด้วย เดี๋ยวตรงนี้น้องสองทนช่วยเชื่อมโยงให้หน่อยว่า การจับดินสอกับฐานกายเนี่ยมันสัมพันธ์กันยังไง จุดอ่อนเกิดจากอะไร แล้วเราจะฝึกฝนยังไง ถ้าเจอว่านักเรียนของเรา หรือลูกๆของเนาะในฐานะผู้ปกครองเนาะจับดินสอผิด นะคะ แล้วก็อาจจะแนะนำว่าแล้วจับดินสอถูกเนี่ยมันเป็นยังไงเชิญค่ะ
จากที่ได้ลงไปกับโค้ชนะคะ ก็ได้ให้โค้ชเนี่ยได้ให้คำแนะนำกับคุณครูนะคะ แล้วก็เราได้เรียนรู้ไปด้วยนะคะ การจับดินสอผิดเนี่ยส่งผลต่อ ทำให้ นักเรียนเนี่ยไม่อยากเขียนหนังสือ แล้วก็ทำให้เมื่อยมือจับผิดเนี่ยมันเขียนได้เขียนแล้วติดๆขัดๆอะค่ะ เขียนแล้วไม่อยากเขียน แล้วก็ทำให้น้องเนี่ย ไปอยากไปทำอย่างอื่น อยากลุกเดิน อยากไป สนใจสิ่งอื่นแทนอย่างเงี้ยค่ะ ส่วนวิธีที่จับให้ถูกต้องนะคะ ก็คือ ใช้กระดาษเนี่ยแหละค่ะ เป็นกระดาษ A4 หรือกระดาษอะไรก็ได้เอามาขยำขยำให้เป็นลูกกลมๆนะคะ แล้วก็ใช้จับ 3 นิ้วนะคะ จับไว้ที่อุ้งมือ แล้วก็ใช้ดินสอเนี่ยประคองไว้อะค่ะ ก็คือให้มือ 3 นิ้วเนี่ยประคองกระดาษไว้ แล้วก็ใช้ดินสอจับ แล้วก็เขียนไปแบบ ไม่ต้องเกร็งอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะช่วยได้ ถ้าอันนี้เป็นอุปกรณ์อย่างหนึ่งที่ไม่ต้องลงทุนอะไรเยอะแยะค่ะ
ตอนนี้พี่อยากรู้ว่าพี่จับดินสอถูกไหมพี่ตุ๊จับดินสอยังไงคะ จับด้วย2 นิ้ว เรามีองค์ความรู้ที่ เป็นแหล่งให้ศึกษาด้วยใช่ไหมคะที่เป็นงานวิจัยของคุณหมอเทิดพงศ์โรงพยาบาลสงขลานครินทร์ใช่ไหมเป็นคลิปวิดีโอที่สอนวิธีการจับดินสอนะคะซึ่งอยู่ที่บูธด้วยนะคะกำลังเปิดอยู่ตอนนี้แล้วก็ทางสมศเองก็จะมี ช่องทางในการสื่อสารตรงนี้อยู่ถ้าพ่อแม่ผู้ปกครองสนใจนะคะก็วิธีฝึกไม่ได้ใช้อุปกรณ์นะคะแล้วก็จะบอกว่ามันเป็นจุด ที่ฟังมาเนี่ยก็คือจะเป็นอุปสรรคสำคัญในการเรียนรู้ใช่ไหมคะโอเคแล้ว